พี่น้องพบกับบบาวน่อยเ้นเก่าเ้นเคยเนาะมือนีเบาวน่อยกัมีนัดกันอยู่ทงไ้ทงหน้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมือนีเบาวน่อยกัมีแพนมีแพนลงเก็บหอยหอยซีรีพ่อแม่พี่น้องนี่บบาวน่อยเกี่ยวกับรู่มาล่องลุ่นกันว่าบบาวน่อยสีได้หอยเต็มกับขู่บ่ว่าบบาวน่อยสีห้าหอยเก่งบ่พร้อมกันนี้บาวน่อยกันยังมีนัดใส่เบ็ดกับไอเคียวมือนีคุนมีใส่เบ็ดพ่อแม่พี่น้องคุณจะใส่เบ็ด ลอยการทุกๆมือบ้านหน่อยก็จะติดตามเพื่อนในการใส่เบ็ดกบอยู่ท้งไหทงหนานท้องไหทงหนาคือว่าเคี้ยวงามไร้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขากำลังแก่อีกประมาณทิศหนึ่งสองทิศเขาก็จะถอกแล้วพ่อแม่พี่น,อนอ้องเนาะเอาเป็นว่าไปรลุ่นกับบา้านหน่อยบา้านหน่อย,อย,อยสหีห้อยใดบ่ไดไร่เปนได้บา้านหน่อยก็เกี่ยมขู่หมาเนาะ เมือนี้ใส่จ oh, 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 ักรลังมือนี้มือเลยลอยมือเลยลอยลอยพลังเลยเนาะมือนี้ก็ลอยวะกระอยกะลขี่กระเดือนวะเนาะพ่อแม่พี่น้องมือนี้อ้เพื่อนว่าใส่ลอยมือเลยลอยเพื่อนใส่เพื่อนใส่ทุกมือพ่อแม่พี่น้องลอยลังลอยกานลอยลัง ใส่เดือนเหงื่อเมนใส่เดือน,พ,อนพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้บ้านน้อยกะนัดกระเพิ่นนี่แหละแบบมาใส่เบ็ดกบเพิเ่นกะใสแต่เบ็ดแน่มือนี้ก็ลอ,อยกานลอยลังเด้เออเพื่อสิแล้วบ้านน้อยกะสินหน่ำเพื่นไปนี่แหละหลังจากใส่แล้วเฮามายาม่างอีกประมาณจักโมงแปดโมงเฮาย่างสองอรอบเดีรอบยวรอบเดียว ย่ามละกูเลยบ่มืออื่นเศร้ามาย่ามอีกมากู้เออตอนเศร้าก็ยังถืออยู่อันบ่ เทคนิคการใส่นี่ยห่อห่อเบิ้งสถานที่มันจังไรเจ้าคืนคืนน้ำคืนคืนหนามเนาะน้มนามหนามมีปลายเนาะอ่าอ่าแต่วันเสร็จวันจะรดีว่าเป็นเป็นบอลมีหนามน้อยหนึ่งแห่งคืนคืนหนามน้อยหนึ่งเนาะเจ้าระบกบัวแหงเกินไปเนาะตอนนี้ยังประมาณจักรันหรือวะโดยประมาณแปดสิบเนี่ยอ๋อ เนื้อเนื้อเข้าคุดเอาอยู่ใส่เนื้อตามไฮนา่อม่พี่น้องคุดเอาเนื้อใส่เดือนตามไฮนานี่คุดบางยาเนี่ยะหรือว่าเขาเกี่ยมเด็โอ้คุณเกี่ยมเหญแต่เสาหยันโมท่านเนาะ มีนอกพ่อแม่พี่น้องเอาบอลมีนหนามน้อยนึงแหล่าคนเคลื่อนหนามบางบอลก็เคลืนน่อนหนามงบ่งก็เคลื่อนหน้าแปดโมง่งเป็นมายามพ่อแม่พี่น้อง,องเ,นนเสียงหนุกห่องกระไลพพะ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะพ <c oughs> ่อแม่พี่น้องที่ว่ามื้อนี้บ่านน้อยกะลงมาไตเว้นแนวน้อยนึงว่ามีนัดใส่เบ็ดกับอ้ายเพิ่น ว่าิืนใส้ไลพผ่นก็ใส่ตะเวนแน่ลอยการพ่อแม่พี่น้องเิ่นหยันใส่บัววบ่วถึงหยันมันคาก่อนพ่อแม่พี่น้องว่าทงทงหน้าเขี้ยวอหลีพ่อแม่พี่น้องเขียยกําลั่งเขากํลลังแก่แก้มสีถอกแล้ะเขาก็ได้อีกประมาณทีหนึ่งซทิศก็คือสีถอกาลและพ่อแม่พี่น้องอ่ะเอาติดไปติดตามายเพิืนใส่เบ็ดต่อยีงเนาะผืนยเพิืนใส่ไปลวประมาณ 30- 40การเนาะอย่างประมาณครึ่งหนึ่งพนละ เป็นกมาใส่ถุกมือได้ร้ายบกแต่ละมือก็มือละล้วลลวไปพ่อแม่พี่น้องร้ายกว่าหันมี่บ่อ๋ออืมพี่น้องพ่อแมพี่น้องจะใส่เคลื่อนหนำนินึงเคลื่อนหนำประมาณสี่เส้นหาหาเส้นสิบเส้นโอา ไม่จุ่มน้ำเกินไปถ้าจุ่มน้ำแล้วเป็นจังไหนปลาปูหัวโอปูปลาจะมากินก่อน ปูกระพี่น้องนี่เด็กระปูพี่น้องกระปูมาหน่อยสิเอาไปเยัดปูเน่าไว้ใส่แกงหน่อหม่พอแม่พี่น้องกระปู เนาะพ่อแม่พี่น้องถือว่าภาพบรรยากาศทงไฮทงหน้าย่ำคอยคำย่ำแรงนี่ถือว่างดงามหลายพ่อแม่พี่น้องถือว่าเขียวในสายหูสายตาเลยพ่อแม่พี่น้องซึ่งตอนนี้ก็ฮกมุงย่างแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่เว้นกระลังไก่สีตกดินแล้วบ้านหน่อยก็เก็บหอยได้ลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเก็บหอยเก็บไปเก็บมากก็ได้ลายเติบมีพัก ต่างๆที่อยู่ตรงไหตรงหน้าบานน้อยกะเก็บเอาน้ำพ่อแม่พี่น้องเพื่อไปลวกจำเจวนี่กระแมนผ่าบรรยากาศอยู่ตรงไหตรงหน้าพ่อแม่พี่น้องจะน้อยคอยคำย้ำแรงกะมีเสียงกบเสียงเขียดหอง พ่อแม่พี่น้องบ้านหน่อยกะเลาะเก็บหอยด้นเติบนองพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันกะอยากขาดหอยกะบุสูมีพ่อแม่พี่น้องได้หอยน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องแต่บ้านหน่อยกะได้พักเนาะบ้านหน่อยกะได้พักเป็นพักบุ้งพักบุ้งตามทงไฮทงหน้าแหละบ้านหน่อยก็เลยสก็บเอาไปหลวกนี่บ้านหน่อยกะได้กระปู้น้ำพ่อแม่พี่น้องกระปู้แต่กระปู้หน่อยน้ำเราะว่า เจ็ดเป็ดโตคนอะรกับปูหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอามาหอดน,นี่บรรยากาศทงไฮทงหน้ากะมุดลงเลรเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านหน่อยกับเปลี่ยนบรรยากาศมาทงไฮทงหน้าเก็บหอยเก็บปูเก็บพักตามทงไฮทงหน้าเมื่อเห็ุอยู่เหตุกินแรงเนาะขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องขอบอกขอบใจเอฟซีทุกผู้ทุกคนทีท่ติดตามบ้านหน่อยตั้งแต่ต้นจนคลิปเนาะถ่ายชุดนี้บ้านหน่อยกะเขาอวยใส้ให่อนมาด่าทุกท่านจงมีสุขภาพแข็ง ปัทนาสิ่งได้ก็ส้มดังข้อมุงม,มัดรปรัทนาเด็ดนาทีกันงานก็ให้ได้หับผ้นสาเร็จเพราะว่าพี่น้องจะอยู่ไกลหรือไกลอยู่ต่างแดนหรือต่างประเทศก็ตามเนาะที่ติดตามมาหน่อยพบกันใหม่โอกาสหนามาหน่อยจะไปจุดใดก็ติดตามมาหน่อยในเด้อสองยูทูบหน่อยเบาเล่ากดติดตามกดใจส่งกําลังใจมาให้หรือว่ามีคําตําหนิติดเตือนอยากให้มาหน่อยเปลี่ยนแปลงตัวได้อยา่างไรบาหน่อยพัฒนาตัวได้ก็ ส่งขอมาทั้งขอควมามนอกพอแม่พี่นองเอ้าฟักบ่งกระไดพักลา,ลายพอแม่พี่นองเงยมือนีกระสีหลวงักบงต่มห้อยแน่กระปูกระสิเห็ดกระปูเนเอาไว้ใสแกงนกหน่อไม่เนาะพบกันใหม่โอกาสหนาะสำหรับมือนีสบายดี